อ๋อ เปิดซ้ายกลาง
อะไรวะ
อ่านส้นตีน
โอ้ด่านส้นตีนหมา
โอ้โหก็ตายด้วย
กระต่าย
อยู่กับพี่นะรถเหลือง
อุ้ยอุ้ยปามาแล้วพี่เอก
ไม่มีรูนผมปั่นซ้ายกลาง
ดอกอะไรเยอะแยะวะ ยิงแล้วไอ้บ้านใหญ่ โอ้โหมึงโดนสองรอบเนี้ยกูไม่สนหรอก กูวนจะโดนมึงตีอ่ะแค่นั้นแหละ รถเหลือง safe zone นะไม้ในหินแล้วก็หน้าบ้านฟ้า ไม้หน้ายางกับล้อรถกับรถ
มีขวานหมดกำลัง
ตัวนี้เซย่า
พี่เอกไม่ได้เปิดแมสเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
พี่เอกไม่เปิดไมค์
มันโหดไปพี่มิงกี้
อุ้ยเชี่ย บาร์บี
เซย่าเซย่าไปเซย่า
ได้
บาร์บีเหรอวะ
เอาขวาออกขวาออกขวาไป
เขาอยู่กลางแมป
ปลาอยู่ เฮ้ยมันตะปาจากอะพี่เอกเหรอจากตรงนั้นอะ
เห็นรอยซ้ายบนเจอผมซ้ายบนนะ
ได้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 
เขาไม่มีขวานด้วยเนี่ยไม่มีขวานพี่มิ้งผมมันจะมาเทส
เซลมาแล้วมาแล้ว
ไม่มีเติมไว้
เออ
นี่ไงเรา ผมแทงให้ สวย แยกเลย
เออโอ้โหไอ้เหี้ย ข่วย
ง่ายไปไหม
ขวานหมดกำลังขวานห้าเหรอ หนึ่งสอง
99เครื่องหนึ่งล่างกลาง
สี่ ห้า
เบ็ดเมนบ้านฟ้า
พี่เซียเขาเติมยังผมนับได้5ขวาน
ยังไม่ยัง
เพิ่มขวานนะ
ไม่รู้ว่าไม่เห็น น่าจะเติมเมื่อกี้ใช่ป่ะ ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้มันได้แวะเติมเหรอวะ
ไล่ใครอ่ะ
ไล่
ไล่อยู่หมดอะ
ผมมาดึงเฮ้ยดึงไม่ทัน 6ขวานนะเนี่ย
โผล่ไปแล้วอ่ะ มันไล่ไล่ไล่ โผล่ไปแล้วเฮ้ยเติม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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เรียบร้อยไป
บล็อกดิ บล็อกบล็อกบล็อกไม่ทันอ่ะ อุ้ย
เอาให้ได้ สวย
ได้อยู่แล้ว มาเปล่าวะเฮ้ย
<laughs>
ห่วยเอ้ย
เขาเห็นผม
เป็นนะไอ้เหี้ย
เออ
เบ็ดเมนป่ะมึงมาถ้าเบ็ดเมนมึงมาดิ
ไม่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 
อันแน่ เอาผมวิ่งอ้อม ผมบีบอยู่รถแตก เจอผมนะรถแตกอ่ะ อุ้ยเหี้ย แย่ละ พี่เซียพี่มิ้งอยู่ไหนอะ
โอ้โหโดนกูเฉยช็อตนี้
เขาเฝ้าวะ
มิง มิงปั่นอยู่
โอ้ยเฮีย
กลับมา ปั่นเลยก็ได้
ปั่นไปก่อนเมื่อกี้ปั่นไปก่อนมีลุก
ตกเฟส2มาเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยช่วยไม่ได้อยู่แล้วตกไงก็ตก
ตกเฟสเลย ปั่นเลย
มาดิ
ปลาอย่างเดียวอ่ะ
เฮีย ปล่อยปั่นเลยปั่นเลยเครื่องนึงปั่นไป
เอาปั่นเลยปั่นเลย มันเฝ้าอะ
น่าจะมี perk เห็นเครื่องเสร็จแล้วเห็นคนนะ
ปั่นเลยนะสองคนปั่นไป
ปั่นอยู่ขวาบน
เฝ้า
กี่เปอร์เซ็นต์
50
เมื่อกี้ไปช่วยโชคปั่น
ปั่นอยู่สองคน
เจ็บ2นะ
ปั่นไป
เขาจะเห็นหมดนะรอบนี้ออร่าไอ้ perk ไอ้นั่นอะ
เสร็จแล้วบอกเครื่องเสร็จแล้วบอก
9 9 9 99แล้วพี่
ลากไปแล้ว
ทิ้งป่ะ
อุ้ย
อุ้ย
นี่ไง
มันอยู่ไหนอะ
แน่มารถแตกอยู่รถแตก
ที่เปิดร่างกลาง
อย่างก่อน
ดูเองอะ
ผมวิ่งมาเปิดซ้ายกลาง
เปิดร่างกลางแล้วเก้าแล้วเสียย่าอยู่ไหน
อยู่ไหนวะอยู่บนขวาบน LT
มาหาพี่หน้าบ้านฟ้าหน่อย
แป๊บนึงเราช่วยได้ มันปลาอย่างเดียวอะ เอาแล้วตอนนี้
เปิดประตูซ้ายกลาง
มิง
วิ่งลงมาล่างกลาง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 ได้สายกลางก็ได้ล่างกลางก็ได้วิ่งไปเลย
ไป ไม่ได้บล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้บล็อก
ซ้ายกลาง99
ลองบล็อก บล็อกคิว
วิ่งไหนอะโอเค
ล่างกลางล่างกลางวิ่งมาล่างกลาง
บล็อกคิวเปิดได้เปิดได้
ไม่ได้รอเปิดให้อ่ะ
มิงเปิด สวย ออกได้
สวยสวย เข้าเยอะไปหน่อย ช็อตอะดรีนาลีนเรียบร้อย
นี่ไงใส่เห็นออร่า
เห็นออร่าหรอ เฮ้ยบอกว่าอะไรวะ
อะไรมันดูไม่ทัน ออกไปแล้วบอกว่าอะไรอะ
ไอ้รอแบนอะไรวะรอแบนสำหรับเสื้อทวิตอย่างนั้นเหรอ
เออ บอกว่ารอแบนทวิตเตอร์ทวิต
ฮะ
ถ้าเราบอกว่าเร็วๆอ่ะเราจะบอกว่าโดนเร็วๆนะเราจะพิมพ์ว่าอะไรวะเซย่า
อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวพิมพ์ให้
ไม่มันก๊อปไปวางไม่ได้
ควิกลี่อ่ะ
เอา
บอกมา
เอา เอา จะบอกได้เหรอะ
W A
เออ
I T
นี่
I N G
นี่
อ๋อ
เออหรือว่า เออ
I will wait for it
I
โอ้ อ่ะ หรือว่าอันนี้ก็ได้
ออกไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย เออ เร็วๆนะไอสัตว์อยากโดนแบนเหมือนกันเออเร็วๆงงเลยไอสัตว์ช่วยได้ไงฉันนั้น งง